เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านด้านหน้าเวทีนะคะ จะได้เห็นท่าน ambassador ทุกๆท่านที่อยู่ทางด้านหลังนะคะขอความกรุณา
จะได้เห็นน้อง
step แรกค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอเรียนเชิญท่านแขกรับเชิญทุกท่านนะคะ ให้เกียรติด้านหน้านิดนึงนะคะ
ๆด้านหน้าเลย
เพราะวันนี้ต้องเรียกว่ามีซูเปอร์สตาร์มาร่วมงานกับเราคุณแมทธิวพี่ๆสื่อมวลชนต้องอยากเก็บภาพแน่นอน
โอ้โห ต้องเก็บให้ดีนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
โอกาสมีน้อยนะฮะจะได้เจอกับศิลปินดารา เซเลบริตี้ชื่อดังอยู่บนเวทีเยอะขนาดนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะทุกคนเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวเองนะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองหรือไม่ก็เป็นพรีเซนเตอร์นะฮะสำหรับวัน Grand Opening นะฮะสำหรับการเฉลิมฉลองสองปีด้วยนะ EVEANDBOY เข้าไปดูได้นะฮะไปถามพนักงานที่งานว่าโปรโมชั่นอะไรบ้างแต่มีมากมายจริงๆและสำหรับท่านใดที่มาช้อปปิ้งวันนี้อย่าลืมโพสต์นะฮะใน
ใช่แล้วค่ะ
Instagram นะฮะและถ่ายรูปตัวเองหน้าร้านนอกร้านหรือว่ากับพี่ๆศิลปินดาราได้นะและแฮชไปที่ EVEANDBOY สองพันสิบห้า ด้วยนะ
ค่ะ EVEANDBOY สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะ มาแฮชแท็กนะคะ พร้อมๆกันเราจะได้ดูเป็นอัลบั้ม แล้วก็ร่วมแชร์กันไปถึงแฟนมีตไปพร้อมๆกันเลย
อ่า
อย่าลืมนะคะ สามารถไปที่ EVEANDBOY ได้ทั้ง ห้า สาขา ไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์ อโศก ขอนแก่น กาญจนา มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาสารคาม แล้วก็อีกหนึ่งสาขาใหม่
หนึ่งสาขาจะอยู่ที่ไหนฮะต้องรอลุ้นกันไปฮะเดี๋ยวคอยส่งข่าวกันแล้วกันนะ มาถึงที่แล้วอย่าลืมมาดูมาอุดหนุนนะฮะศิลปินดาราในดวงใจของคุณนะฮะวันนี้ของท่านนี่มีแต่ของดีนะฮะที่ถือกันอยู่ ต้องลองต้องลอง
วันนี้สื่อมวลชนให้เกียรติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำครั้งนี้เยอะมากค่ะคุณแมทธิว พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านได้ภาพครบนะคะ มีท่านใดยังไม่ได้ไหมคะ
นะครับ
เดี๋ยวขอกล้องตรงกลางอีกนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้บริหารนะคะ แล้วก็ศิลปินดาราของเราทุกๆท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ ขอเชิญดาราอยู่ต่อนะฮะมีภาพใช่ไหมฮะโอเค ขอเข้าตำแหน่งเดิมเมื่อสักครู่นี้เองฮะ
หลังจากนี้เดี๋ยวเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกทุกท่านสามารถที่จะสัมภาษณ์ท่านผู้บริหาร และดาราศิลปินของเราได้นะคะที่บริเวณ backdrop ค่ะ
เห็นคนเยอะขนาดนี้นะไม่ต้องห่วงนะวันนี้หกโมงเย็นจะเปิดบริการเป็นปกตินะฮะ
และเข้ามาช้อปปิ้งได้แล้ว
ช้อปปิ้งต่อได้เลยฮะ ต้องรอพรุ่งนี้
เดี๋ยวขอเรียนเชิญลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ เรียนเชิญค่ะด้านล่างเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดถ่ายภาพในวันนี้อัปโหลดลงโซเชียลมีเดียนะคะ ขอความกรุณาแฮชแท็ก EVEANDBOY สองศูนย์หนึ่งห้านะคะ
รูปสวยๆจะได้อยู่ที่เดียวกันนะ
ค่ะที่อยู่ด้านล่าง ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะ ที่ได้ให้กำลังใจร้าน EVEANDBOY New Concept และ New Renovation สำหรับ สองพันสิบห้า นะฮะ
ใช่ค่ะ
ร้านที่สวยขึ้นหรูขึ้นดูดีขึ้นและมีผลิตภัณฑ์มากมายเยอะขึ้นจริงๆนะจากทั่วโลกเลยทีเดียวครับคุณจูน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ท่านใดเห็นผลิตภัณฑ์ที่เหล่า brand ambassador ถือมาแล้วเนี่ย